โจทย์กำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยม น้องก็วาดรูปสามเหลี่ยม ABC เลยครับ และ D เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน BC ถ้า AB ยาวเท่ากับ 4 หน่วย AC ยาวเท่ากับ 3 หน่วย และ AD ก็คือเส้นนี้นะครับ ยาวเท่ากับ 5/2 หน่วย สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือแล้วด้าน BC ยาวเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ น้องครับ ด้านที่เราไม่รู้ มุมที่เราไม่รู้ แล้วก็ให้เป็นตัวแปรเลยครับ ด้านนี้ยาวเท่ากับด้านนี้ ดังนั้นถ้าเกิดด้านนี้ยาว x ด้านนี้ก็ต้องยาว x ด้วยนะครับ ส่วนมุมนี้น้องให้เป็นมุม C มุมนี้น้องให้เป็นมุม B มุมนี้น้องให้เป็นมุมเซตา1มุมนี้น้องให้เป็นเซตา2มุมนี้น้องให้เป็นมุมอัลฟานะครับ งั้นพี่ถามน้องนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมอะไร ในเมื่อมุมทั้งหมดเนี้ย คือมุมตรงก็คือ 180 องศา มุมนี้อัลฟา ดังนั้นมุมนี้ก็ต้องเป็นมุม 180 องศา ลบอัลฟานะครับ ดังนั้นน้องก็กำหนดทั้งมุมแล้วก็ด้านของรูปสามเหลี่ยมนี้จนครบแล้วนะครับ ต่อมานะครับน้องก็ถึงส่วนที่สำคัญสุดในการทำโจทย์ข้อนี้แล้ว ก็คือในการกำหนดสมการเนี่ยน้องควรจะให้มันติดตัวแปรน้อยที่สุด ซึ่งถ้าเกิดน้องลองสังเกตดูนะครับ มุมนี้คือมุมอัลฟา และมุมนี้ก็ติดอยู่ในรูปของอัลฟาเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดน้องทำโจทย์ข้อนี้โดยใช้กฎของโคไซน์นะครับ โคไซน์ของมุมนี้น้องก็จะติดอยู่ในรูปด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ cos ของมุมนี้ แล้วถ้าเกิดเป็นกฎของโคไซน์ของมุมนี้ล่ะ สมการของน้องก็จะติดอยู่ในรูปความยาวด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ cos ของมุมนี้ ดังนั้นสมการนั้นจะมี2ตัวแปรก็คือ x กับอัลฟา ดังนั้นนะครับน้อง 2 สมการ 2 ตัวแปรเนี่ย น้องมั่นใจได้เลยว่าน้องสามารถหาค่าตัวแปรได้แน่นอน น้องมาดูกฎโคไซน์ ของมุมนี้กันนะครับ น้องจะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมนี้ก็คือ 3 ยกกำลัง2จะมีค่าเท่ากับ ด้านประกอบมุมนี้ ก็คือ5ส่วน2กับ x ยกกำลัง2แล้วนำมาบวกกัน ลบกับ2คูณกับผลคูณของด้านประกอบมุมนี้ก็คือ5ส่วน2คูณกับ x คูณกับ cos ของมุมนี้ก็คือ cos ของมุมอัลฟา ต่อมานะครับน้องก็มาดูกฎโคไซน์ของมุมนี้บ้าง น้องจะได้ว่าความยาวของด้านตรงข้ามมุมนี้ก็คือ4นำมายกกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับ ความยาวของด้านประกอบมุมนี้ก็คือ5ส่วน2กับ x นำมายกกำลังสอง แล้วนำมาบวกกัน ลบกับ2คูณกับ ผลคูณของความยาวของด้านประกอบมุมนี้ก็คือ x กับ5ส่วน2คูณกับ cos ของมุมนี้ ก็คือมุม180องศา ลบอัลฟา น้องก็จะได้2สมการ2ตัวแปรมาแล้วนะครับ ทีนี้ปั๊บน้องรู้หรือเปล่า cos ของมุม180องศาลบอัลฟาเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดน้องจำสูตรไม่ได้เนี่ยน้องก็ใช้วงกลม1หน่วยนะครับ น้องก็วาดวงกลม1หน่วยเลย น้องก็มาหาก่อนนะครับว่า180องศาลบอัลฟาเนี่ยอยู่ตรงไหน180องศาน้องก็หมุนจากนี่มานี่ ลบอัลฟาน้องก็หมุนตามเข็มมาอัลฟานะครับน้องก็จะได้จุดนี้ มุมตรงนี้เป็นมุมอัลฟา ถามหา cos น้องก็ต้องดูนะครับว่า cos ตรงจุดนี้เป็นบวกหรือว่าเป็นลบ จุดนี้อยู่ทางด้านซ้ายของแกน y ดังนั้นค่า cos ของจุดนี้ต้องเป็นลบนะครับ น้องก็ใส่ลบ ถามหา cos น้องก็ใส่ cos มุมที่ตามมานะครับ ก็คือมุมที่เส้นนี้ทำกับแกน x และเป็นมุมแหลม ก็คือมุมอัลฟา ดังนั้นนะครับน้อง cos ของมุม 180 องศาลบอัลฟา ก็จะมีค่าเท่ากับลบ cos อัลฟา ดังนั้นตรงนี้น้องก็สามารถเขียนใหม่ได้เป็น ลบ cos อัลฟาได้นะครับ ค่าลบคูณค่าลบ ตรงนี้น้องก็จะได้เป็นค่าบวก ต่อมานะครับ ถ้าเกิดน้องเอาสมการบนกับสมการล่างเนี่ยมาบวกกัน ไอ้ค่าตรงนี้รวมกันมันก็จะหายกันไปนะครับ สมการใหม่ที่ได้น้องก็จะเหลือแต่ตัวแปร x แล้วนะครับ สองสมการนี้บวกกันน้องก็จะได้เป็น ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้น้องก็จะได้เป็น3กำลังสองบวกกับ4กำลังสองมีค่าเท่ากับ5ส่วน2กำลังสองบวก5ส่วน2กำลังสองน้องก็จะได้เป็น2เท่าของ5ส่วน2กำลังสองนะครับ บวกกับ x กำลังสองบวก x กำลังสองน้องก็จะได้เป็น2เท่าของ x กำลังสองนะครับต่อมาค่านี้บวกกับค่านี้ มันเหมือนกันตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นบวก รวมกันน้องก็จะได้เป็น0นะครับ3กำลังสองมีค่าเป็น9 4กำลังสองมีค่าเป็น16 9บวก16มีค่าเป็น25 5ส่วน2กำลังสองน้องก็จะได้เป็น25ส่วน4 2ตัด4ได้2 25ส่วน2ก็คือครึ่งหนึ่งของ25ดังนั้นถ้าเกิดน้องย้าย25ส่วน2เนี่ยมาลบฝั่งนี้น้องจะได้ครึ่งหนึ่งของฝั่งนี้ก็คือ25ส่วน2นะครับต่อมาน้องย้าย2มาหารฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นส่วน4 x กำลังสองมีค่าเป็น25ส่วน4ดังนั้นน้องจะได้ว่า x ก็จะมีค่าเป็น5ส่วน2นะครับ ความยาว x ตรงนี้มีค่าเป็น5ส่วน2ดังนั้นความยาวด้าน BC ก็ต้องมีค่าเป็น2เท่าของ5ส่วน2นะครับ ก็คือมีค่าเป็น5 ความยาวของด้าน BC มีค่าเป็น 5 ก็จะตรงกับตัวเลือกที่ 3 ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 3 โอเคนะครับ